ก็ไม่รู้เลยว่าแฟนคลับใครกันแน่
เฮ้ย แล้วอะไรอย่างงี้ไอ้จอยมันคืออะไร
ไอ้จ้อยนี่ก็คือเป็นชื่อตอนก่อนเข้าวงการค่ะตอนเข้าวงการตอนแรกเป็นเด็กวัดก็คือตอนเข้าวงการมาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น Enjoy
โอ้ Enjoy
Yeah
อ่ะไม่รู้แหละนะครับผมวันนี้นะครับคนรักจอยทุกคนเขาก็มีของขวัญรอมอบให้จอยอยู่นะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับผม VTR มาเลยครับ
อะไรวะ
ฉันจะรักใครสักคน เรื่องของเหตุผล สำคัญน้อยกว่าจิตใจ จะบอกว่ารักเพราะอยากจะรัก ก็คงไม่มากเกินไป ใครจะมองยังไง ฉันคิดว่าไม่สำคัญ แค่รู้ว่ารักเธอจนหมดใจ ไม่รู้ตรงไหนขอเพียงแต่ให้เป็นเธอ ไม่มีตรงไหน ที่ไม่รัก รักเธอที่เธอเป็นเธอ ไม่ได้พลั้งได้เผลอฉันรักเธอเพียงผู้เดียวไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร เพราะมันไม่ใช่เธอ แต่ขอให้เป็นอย่างเธอ ทั้งตัวและหัวใจ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ จะดีจะร้ายถึงแม้จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจ ที่รักเธอ ที่เขาว่าสวยเขามองกันอย่างไร ที่เขารู้ เขาดูกันที่ตรงไหน แต่สิ่งที่เห็น สิ่งที่รู้ ฉันดูเธอตรงหัวใจ ไม่ว่ามองยังไง ก็เห็นเพียงความงดงามไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร เพราะมันไม่ใช่เธอ แต่ขอให้เป็นอย่างเธอ ทั้งตัวและหัวใจ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ จะดีจะร้ายถึงแม้จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจ ที่รักเธอ ไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร เพราะมันไม่ใช่เธอ แต่ขอให้เป็นอย่างเธอ ทั้งตัวและหัวใจ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ จะดีจะร้ายถึงแม้จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจ ที่รักเธอ จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจ ที่รักเธอ
ขอบคุณค่ะ ถ้าทำกันขนาดนี้แล้วต้องลงไปสัมผัสกันนิดนึง ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาใน Mini Concert เดี่ยวครั้งแรกของจอยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็จะบอกว่าดีใจมากเลยนะคะจบได้ค่ะจบได้ <laughs> ที่วันนี้ ทุกคน ตั้งใจหน้าเละหมดเลยนะ ไม่ควรนะวันหลังไม่ควร <laughs> ก็ เอาอีกละเห็นไหม VIP เรา ค่ะ ก็เราต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่มาดูขอบคุณค่ะมินิคอนวันนี้มีถ่ายรูปหนึ่งแชร์ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรักเหมือนกันนะคะขอบคุณทุกคนมากวันนี้โอ้ยขอบคุณน่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอเล่านิดนึงนะ ขอเล่าความประทับใจนิดนึงนะคะ คือแบบแฟนคลับคือเรียกว่าคนรอจอดีกว่า คือหลายคนจะสงสัยว่าคืออะไรแต่ก็คือว่า คนรักจอยนะคะก็ ที่ประทับใจมากคือ ตอนวันเกิดหลายคนอาจจะเห็นคลิปไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ก็มีเซอร์ไพรส์วันเกิดให้จอยแล้วก็ สามารถลงคลิปของเพื่อนทั้ง23 คนมาได้นะคะ ก็ประทับใจมากๆแล้ววันนี้ก็ยังจะร้องเพลงให้ปกติ ที่อื่นเขาทำกันไหมเนี่ยไม่มีใครเขาทำกันนะประหลาดนะ <laughs> คนรักจอยนี่ประหลาดนะแต่ว่าอะไรเราก็จะได้แปลกเหมือนกันเป็นปกตินะคะวันนี้สนุกไหมคะ ถ้าไม่สนุกก็ช่วยไม่ได้แล้ว <laughs> แต่ว่าแต่ก็สนุกมากๆเหมือนกันที่วันนี้ทุกคน เต็มที่มากๆเลยนะคะก็ลืมแก่กันไปบ้างเลยทีเดียวแต่จริงๆก็ไม่มีคนแก่มากใช่ไหมคะ ไม่มี คนที่พูดไม่แก่เนี่ยแปลว่าจะ ได้อยู่ วันนี้โอเค ก็ หมดละจริงๆละโอเคมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะโอเค ก็อยากขอบคุณทุกคนมากวันนี้นะคะที่มาใน Joy The Show วันนี้นะคะหวังว่าครั้งหน้าเราจะได้เจอกันแล้วก็มีอะไรพิเศษพิเศษมอบให้กันตลอดแล้วก็ขอให้คนรักจอยรักจอยไปนานๆนะคะก็อีกไม่กี่เดือนแล้วนะคะ ที่ จะเกิด ซีซั่นใหม่ขึ้น แต่ก็ไม่ได้อะไรแต่ก็ร่วมยินดีกับน้องๆด้วยก็ไม่ได้หวั่นกลัวอะไร ก็ไม่คิดว่าคนแถวๆนี้ จะไปเชียร์คนอื่น อ๋อเชียร์ได้นะคะแต่ว่าก็อย่าทิ้งกันแล้วกันนะคะเพราะจริงๆแล้วเราก็ต้องการคนเคียงข้างไปตลอดเปรียบเสมือนครอบครัวใช่ไหมคะถ้ามีลูกอีกคนนึงก็ต้องรักลูกให้เท่ากัน นะคะ มินิคอนอะไรมาอย่างนี้ก็ มีอีกก็มาด้วยไม่ใช่แบบเอ๊ะฉันมาเวลาคนนี้ฉันรักที่สุดแล้วคนเนี้ย หลายๆคนก็อาจจะเคยมีจะรู้ว่าแฟนคลับ AF เนี่ยวันนี้ปีนี้ฉันเชียร์คนนี้มากเลยพอคนใหม่มาปุ๊บเฮ้ยคนนี้ฉันชอบอ่ะแล้วคนเก่าล่ะ ยังไงยังไง ใช่ไหมมี โอ้ย น่ารักอ่ะ จริงๆจะพูดเล่นนะคะก็แหมรักได้แล้วก็ฝากติดตามผลงานของจอยแล้วกันนะคะจะมีเดินแบบถ่ายปฏิทินอะไรก็ติดตามเอาแล้วกันวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะน้องเทวา ได้ค่ะถ่ายรูปได้